ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีใครหลายๆคนเลยนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะมา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือมาท่องเที่ยวมาไหว้พระนะครับ ในหลายๆที่นะครับทั่วประเทศไทยเลยบางคนก็อาจจะได้ไปไหว้แค่แถวบ้านหรืออะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ Copy Trip เรานะฮะเลยมีกิจกรรม Challenge หนึ่ง Challenge ครับที่เราจะแบบวัดใจช่องตัวเองนี่แหละครับที่จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวและไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ครบหนึ่งร้อยวัดครับและแน่นอนครับว่าคลิปนี้คือ อี พี ที่สี่ครับที่เราจะมาไหว้พระกันนี่เป็นวัดที่สี่แล้วนะครับและวัดนี้คือวัดเทวราชกุญชรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับเนี่ยวัดอยู่ข้างหลังละเราจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ย มีอะไรนะครับให้สักการะบูชาบ้างแล้วก็มีอะไรให้สามารถเดินถ่ายรูปได้ดูบ้างนะครับ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเดินตามผมมาเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูวัดแห่งนี้กันครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน้ามณฑปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในเนี่ย ผมมาเจอตรงจุดแรกนะครับ คือพระรัตนตรัยเทวราชนะครับ ตรงนี้เนี่ยโอ้โห แค่ มาจุดต้อนรับนะครับ ก็ จัดวางได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ที่วัดแห่งนี้ต้องนับว่าเป็นวัดที่สะอาดที่สุดเลยแหละครับ ที่ผมเคยได้เห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในที่วัดนะครับ เข้าไปในมณฑปแห่งนี้นะครับ ผมมณฑปนี่ครับสวยงามเดี๋ยว นะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปมณฑปแรกเลย อยู่ทางเข้าเลยครับ อยู่ตรงจุดทางเข้ากันเลยนะครับ มณฑปจตุรมุขนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ข้างในเนี่ยนะครับ ที่วัดนี้โหดูสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างโอโถงมากเลยนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ ภายใน ที่นี่เปรียบเสมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็น ตรงด้านหน้าพระนะครับ พระประธานนะครับ ก็จะมี รอยพระพุทธบาทนะครับ นี่ครับ ในตำแหน่งที่เป็นรอยพระพุทธบาทแห่งนี้นะครับ ก็จะมี ช้างเทวราชกุญชรเสี่ยงทายนะครับ สามารถที่จะเสี่ยงทายได้ นะครับ โดยใช้ นิ้วก้อยนะครับ ยก องค์ท่านขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปเดินที่ ด้านหลังนะครับ ขององค์พระเพราะที่นี่สามารถเดินได้นะครับ ก็จะมีตู้นะครับ ที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุหรือ พระธาตุนะครับ ก็จะเป็น พระธาตุนะครับ แล้วก็มีพระนะครับโอ้โหเก่าแก่ มากมายเลยนะครับให้ดูครับ ข้างบนลงนะครับ เราสวยงามมากเลยครับ แล้วก็มี แม่พวงบุญคงนะครับ สามารถขอโชคลาภได้นะครับ ดูลายสลักไม้นี่สิครับ เป็นเทวดานะครับ สวยงามมากเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้เราพาออกไปดูนอกมณฑปกันดีกว่า ด้านนอกมณฑปเนี่ยนะครับ ทางนี้เป็นมณฑปจตุรมุขนะครับ จตุที่ก็แปลว่าสี่ใช่ไหมครับ อืม เป็นไงครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับเข้าไปยังโบสถ์นะครับของวัดเทวราชกุญชรแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าหลวงพ่อที่นี่เนี่ย จะมีลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่มากครับ สวยงามมาก ดูสิครับ แล้วมี เหล่าเทวดานะครับ ที่ประจำ อยู่บน อุโบสถแห่งนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราพา ดูนะครับ เป็นภาพจิตรกรรม เทวดานะครับสวยงามมากนะครับ เห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่มาก ที่นี่นะครับเขาให้ เอ่อ ร่วมถวาย ผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุเทวราชปฏิมา ปฏิมากรได้ และนี่ครับก็คือพระพุทธเทวราชปฏิมากรนั่นเองนะครับ เป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์ใหญ่มากจริงๆครับ แล้ววัดนี้ก็มีความสะอาดนะครับแล้วก็สวยงามจริงๆเป็นระเบียบเรียบร้อย ดีงามมากเลยครับ เดี๋ยวตอนท้ายครับเราจะให้ทุกคนนะฮะ ถวายผ้าไตรจีวรแด่พระพุทธเทวราชปฏิมากรด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นกุศลของทุกคนเลยนะครับ จะมีอาคารหลังสีขาวๆอยู่หลังหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะของอาคารโบราณนะครับ นี่ครับแล้วมีน้ำพุอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในครับ และตรงนี้ครับก็จะเป็น ห้องแรกนะครับ เป็นพระพุทธดาวดึงส์เทวราชนะครับ ลักษณะพระยืนสีดำนะครับ
และตอนนี้ครับเราเข้าไปยังห้องที่สองนะครับ ไปดูข้างในกันครับว่า พระนะครับ เป็นพระพุทธ จักรพรรดินั่นเองครับ จะตกแต่งได้อย่างสวยงามมากนะครับ และตอนนี้ครับเราเดินมาถึงที่ตรงพิพิธภัณฑ์สักทองนะครับ วัดเทวราชกุญชร วรวิหารแล้วนะครับ ที่นี่นะครับจริงๆแล้วข้างในเนี่ยจะมีเอ่อ เป็นเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับไม้สักนะครับ ให้ ให้ได้ได้ดูนะครับ แล้วก็มีเอ่อ เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ของหลวงพ่ออยู่ที่นี่นะครับ หลายๆองค์เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ปิดครับ แต่ว่าด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะฮะ เป็น เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ เอ่อมี หลายๆคนนะครับ มาสักการะบูชากันนะ หนึ่งจุดสุดท้ายของวัดแห่งนี้นะครับ ที่จะต้องมาสักการะนะครับ ก็คือ เทวราชเนรมิต องค์เทวราชเนรมิตนั่นเองครับ นี่ครับ ที่นี่นะครับ หลายคนขอแล้วได้นะครับ ก็จะมา ขออีกนะครับ
และนี่นะครับก็คือ Copy Trip นะครับ อี พี ที่สี่นะครับ ที่เราพามาอย่างวัดเทวราชกุญชรนะครับ ที่นี่เป็นวัดที่สวยงาม มีความสะอาด แล้วก็จัดได้อย่างเป็นระบบระเบียบมากๆเลยนะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองมาที่วัดแห่งนี้ดูนะครับ เป็นวัดที่สวยงามมากจริงๆครับ เอาเป็นว่าใน อี พี หน้านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนนะครับ กับ Copy Trip Challenge ไหว้พระหนึ่งร้อยวัดนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจว่าขอให้ทำให้ครบหนึ่งร้อยวัดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้อง ไปไหว้วัดอื่นต่อๆไปครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคภันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ อิมานิมะยังภันเต ติจีวรานิ สะปริวารานิ พุทธปูชายะ อิมัสมิง อุโปสทาคาเร พุทธเทวราชะ ปฏิมากรัสสะ นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อะยังพุทธปูชายะ พุทธเทวราชะ ปฏิมากรัสสะ ติจีวรทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจะ ปิยะชนานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายพระไตรจีวร พร้อมกับของบริวารเหล่านี้ แด่พระพุทธเทวราชปฏิมากร ในพระอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์แห่งการถวายพระไตรจีวร แด่พระพุทธเทวราชปฏิมากร เพื่อเป็นพุทธบูชาของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ จงเป็นไปพร้อมเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ คำอธิษฐานขอพร พุทธเทวราชะ ปฏิมากรัสสะ อานุภาเวนะ สัพพสิทธิภวตุเม ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธเทวราชปฏิมากร ขอความปรารถนาของข้าพเจ้า จงประสบความสำเร็จทุกประการเทอญ